เอาขยะไปขายจ้า สองถุงมาเบิ่งกันว่าเขาจะได้จักบาทจ้ะไปขายขยะกันบ่อขยะนะจ๊ะเนาะ สองถุงได้จักบาท เบิ่งเขาเจ้า ขยะซ้ำกองภูเขาเลย ฮัลโหล <laughs> ขยะซ้ำกอง <laughs> อยากเข้าไปข้างในอยู่ แต่ทางเด็กน้อยอยู่ในรถนะจ๊ะ เด็กน้อยในรถ เด็กน้อยในรถ เปิดสตาร์ทรถไว้อยู่เด้จ้ะ ไปถ่ายข้างในให้เบิ่งอยู่ เด็กน้อยยังอยู่ในรถนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ บ่อขยะ คันเฮาจะเอาขยะมาถิ่มนี่ เฮาก็มาถิ่ม ล้อรถแหม มันจะไปปลูกผักดีแท้ อ๋อ ล้อรถ แฟนก่อนย่างเข้าไปนี่ นี่จ้า ขยะ ขยะ เฮาไปขายขยะ เฮาไปขายขยะเนาะจ้ะเนาะ ได้ 700 กระป๋อง 700 กระป๋อง กระป๋องละ 5 เซนต์นี่จ้ะ 700 กระป๋อง กระป๋องละ 5 เซนต์เนาะจ้ะเนาะ 5 เซนต์ มื้อนี้ก็เลยได้เงิน 35 บาทจ้า นี่ล่ะจ้ะ อันเป็นกระป๋องอลูมิเนียมเนาะจ้ะเนาะ อลูมิเนียม พลาสติกได้น้อยโพด ก่อนก็เลยบ่เก็บไว้ <laughs> ก่อนเอามาถิ่มไว้ซื่อ ส่วนมากบ่ค่อยมีพลาสติกอยู่แล้ว ส่วนมากอันจ้ะ ได้ 35 บาทเนาะจ้ะเนาะ ก็พอได้ค่าน้ำมันอยู่นี่จ้ะ ได้ 35 บาท ได้ 35 เหรียญ บ่ผิดนี่จ้ะ เงิน 20 เงิน 10 เงิน 5 เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เฮาได้เก็บเงินเหรียญแล้วเด้นี่ <laughs> เฮาได้เงินเหรียญแล้ว <laughs> เอ้ย รถก็ม่วนม่วนพี่น้อง บ่ค่อยได้เข้ามาในเมืองเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศในเมือง ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ รถก็ม่วนก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ เฮาก็บ่มีหม่องล้างรถเลยจ้ะ อยู่นี่บ่มีหม่องล้างรถ อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต K&K อัน 2 จ้ะ K&K 2 ซูเปอร์มาร์เก็ต จ้ะ K&K
สาขา
สาขา 2 จ้ะ คนเว้าผิด เว้าผิดเว้าหลงก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะ <laughs> กระจกม่น บ่มีหม่องล้างรถนะจ๊ะ บ่มีหม่องล้างรถ บ่เป็นหยังก็ขี่ไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> โดนๆ เข้ามาในเมืองเทื่อจ้ะ ถนนหนทางก็สองเลนจ้ะ ถนนหนทางสองเลน แบบนี้เลยนะจ๊ะ ถนนหนทางสองเลนจ้ะ โอ้ มีฮอดเวลาเช็ดกระจกเนาะจ้ะ <laughs> กระโดดขึ้นได้เลย มาเลย อันต่อไปนี่ก็สิเป็นปูนเกาะ เดียวเราเห็นเดียวเกาะอยู่นะจ๊ะ หม้องนี้เป็นโรงเรียนเนาะจ้ะ ก็เลยมี เขาเอิ้นหยังเกาะ คอนเทนเนอร์ติ คันเทนา คันเทนา
ลูกระนาด
ลูกระนาด <laughs> คันเทนา สิละจ้ะ บ้านนอกเข้ากรุงเนาะจ้ะเนาะ ก็ว่าคอนเทนเนอร์แล้วเนาะ ถนนสองเลนจ้ะ ถนนสองเลน ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ในเมือง ถนนซ้ายขวาซื่อเนาะจ้ะเนาะ คันแซงกันก็แซงกันยากเลย มื้อนี้ถนนโล่ง อันเลิกโรงเรียนแล้วเด้ เลิกโรงเรียนแล้ว แต่ถนนทางโล่ง ถนนโล่ง กระจกก็บ่ใสนะจ๊ะ บ่ได้เช็ดกระจกเลย ฟ้าๆ ฟังๆ มาเลยจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ อันนี้ ปัดกระจกก็ได้ส่ำนี้ เห็นบ่ ปัดกระจกแล้ว <laughs> สีฝนบ่ตกสองมื้อแล้วจ้ะ ปัดกระจกแล้วก็ได้ส่ำนี้แล้วจ้ะ มัว กระจกมัวไปหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ ตอนนี้เขาก่อนอยู่ทาง เขาเอิ้น ก็มีแต่เหนือกับใต้ซื่อๆ แล้วจ้ะเนาะ ถนนเขาเอิ้นแต่เหนือกับใต้ซื่อๆ จ้ะ ตอนนี้ก็อยู่ไกลเมืองนะจ๊ะ ไกลเมือง รถก็เลยบ่ติดปานใด ไกลเมืองจ้ะ <laughs> ขออภัยในความมัวนะจ๊ะเนาะ มัว กระจกมัว เพราะว่าบ่มีหม่องล้างรถจ้ะ เฮาก็อยู่ในเมืองนะจ๊ะเนาะ เฮาบ่มีน้ำล้างรถ <laughs> ต้นสาเก จะเห็นต้นสาเกหลายๆ เลยจ้ะในเมือง เห็นต้นสาเกหลายๆ ต้นมะพร้าวหลายๆ จ้ะ อันนี้รถโรงเรียนกำลังผ่านรถโรงเรียน รถโรงเรียนรับส่งเด็กน้อย รถบัสเมื่อกี้รถโรงเรียน อันนี้ฮอดบ่อขยะแล้วจ้ะ บ่อขยะที่เฮาขายขยะมาเมื่อกี้นะ พอดีเฮามาทางนี้พอดีนะจ๊ะ ไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนพอดี เฮาก็เลยได้มาทางนี้ให้ เขาเจ้าก็เอารถใหญ่มาถิ่มขยะให้หั้นจ้ะ นะจ๊ะ ลางเทื่อก่อนได้ทีละถุงดำก็เอามาถิ่มนะจ๊ะ นะจ๊ะ ทางนี้สองข้างทางนี่ก็เป็นถิ่มขยะ ทางนี้ก็เบิ่งขยะจ้ะ โอ้ ขยะ โอ้ นั่นจ้ะ บ่อขยะเนาะ พอดีรถติดอยู่นี่พอดี นี่จ้ะ ขยะเขาเจ้าเอามาถิ่มกันนะจ๊ะ บ่อขยะ นี่จ้ะ ที่แฟนก่อนไปขายมาเมื่อกี้เนาะจ้ะเนาะ วันจันทร์อังคารเป็น จันทร์อังคารเขารับซื้อกระป๋องอลูมิเนียม พุธพฤหัสเขารับซื้อพวกพลาสติกเนาะจ้ะ พลาสติก ขวดแก้วบ่ฮู้ว่ารับซื้อบ่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าอันขวดแก้วก็ถือแล้วมันหนักพร้อมแล้วจ้ะเนาะ แต่ว่าก่อนก็เอามาถิ่มซื่อๆ ขวดแก้ว เขาก็นับคือกันนะ ขวดแก้วเขาก็นับขวดละ 5 เซนต์คือกันจ้ะ ขวดละ 5 เซนต์ แต่ว่ามันหนักเนาะ มันหนัก แต่ว่าขวดแก้วพวกน้ำปูน้ำปลาเขาเจ้าบ่เอาเด้ พวกขวดซอสขวดหยังบ่เอา เอาแต่ขวดเครื่องดื่มเฮาน่ะแหม <laughs> แต่อยากหัวเนาะ คันแม่นบ้านเฮาเอาเบิดซุอย่างว่าจะเป็นขวดแก้วเนาะ แต่กี้แบตเตอรี่เขาเจ้าก็ซื้ออยู่ ซุมื้อนี้บ่รับซื้อเนาะจ้ะ ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน แต่กี้แบตเตอรี่ก็เอาหอบมาขายอยู่เด้ คันบ่มีของมาขายหยังก็เอาแบตเตอรี่มาขาย แต่ว่าซุมื้อนี้ นี่ล่ะจ้ะ ที่เห็นต้นสาเก ต้นสาเกในเมืองก็หลาย
ขึ้นต่อยพุ่น
อ๋อ เขาเจ้าขึ้นต่อยสาเกว่าซั่นว่า เมื่อกี้แฟนเพิ่นว่า สูงๆ น่ะ ปีนขึ้นไปเลยน่ะ
เออ ยืนต่อยเอาไม้ต่อย ต่อย
อ๋อ
ก็มีดขวาง
จ้ะ เฮาก็ขี่เร็วบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ในเมืองเฮาขี่เร็วบ่ได้ เพราะส่วนมากเด็กน้อยอยู่นี่เขาแล่นตัดหน้ารถเนาะจ้ะ แล่นตัดหน้ารถแล้วเฮาก็มีความผิดนะจ้ะ เฮาต้องระวังเอา เฮาขี่แฮงบ่ได้ดอกจ้ะ ขี่แฮงบ่ได้ ก็ค่อยๆ ขี่ไปจ้ะ เด็กน้อยแล่นตัดหน้ารถ เฮาก็คือเป็นคนจ่ายเงินเนาะจ้ะ <laughs> อยู่นี่ได้ยินแต่ข่าวเด็กน้อยแล่นตัดหน้ารถตำ ได้เสียเงินหลายเนาะจ้ะเนาะ เสียเงินหลายหมื่น คันสิเสียเป็นหมื่นสองหมื่นโอ้ยบ่มีเงิน อันนี้เป็นร้านอาหารจีนจ้ะร้านอาหารจีน ร้านอาหารจีน ร้านอาหารไทยบ่มีเลยจ้ะ <laughs> ไทยสิมาเปิดร้านอาหารไทยมาเปิดเด้อจ้ะอันนี้ปั๊มน้ำมัน ข้างขวามือปั๊มน้ำมัน นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ต้นมะพร้าวหลายนะจ๊ะต้นมะพร้าวหลาย แล้วก็ลูกระนาดหลายเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นทางโค้งหม้องนี้ทางโค้งแล้วก็หม้องใดเป็นโรงเรียนจ้ะ ก็มีลูกระนาดหลายแล้วเราขี่แรงบ่ได้ไง ขนาดมีลูกระนาดหลายก็เกิดอุบัติเหตุคือกันจ้ะ เกิดอุบัติเหตุคือกัน ว่าคนส่วนมากก็เมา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 แล้วขับ ขนาดเรือขอนจอดอยู่ซื่อๆเขาก็ยังมาตำเนาะจ้ะเนาะอุบัติเหตุมีอยู่ทุกที่แล้วจ้ะ ขับขี่ปลอดภัย นี่จ้ะทางโค้งนะจ้ะทางโค้งเขาเจ้าเลยเฮ็ด ลูกระนาดไว้อึ๊บ <laughs> คลิปนี้จะมือบ่ค่อยนิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าขี่รถชมถนนหนทางให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ามี พามาเบิ่งในเมือง เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันเต็มถังกันเนาะจ้ะเดี๋ยวจะไปถ่ายวิวอยู่หม้องปั๊มน้ำมัน ภาพอ๊บ <laughs> ภาพมัวก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะ อดทนเบิ่งเอา <laughs> ว่ากระจกรถมัว <laughs> กระจกรถมัว ฮะ อิหยังอ๋อ จักโมงจักโมงเบิ่งนาฬิกาแหน่
4 โมงพอดี
นี่จ้ะ เราก็บ่ต้องแซงเนาะจ้ะเนาะว่าเขาเจ้าตั้งกรวยไว้ เราก็บ่แซงจ้ะเพราะว่า เราก็ ไปช้าก็ดีกว่า ไปช้าปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ <laughs> เราขี่นำก้นเขาเจ้า บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละจ้ะขี่ตอดๆออกปลอดภัยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขนาดเรือจอดอยู่ซื่อเขายังมาตำ <laughs> จ้ะ เราจะเติมน้ำมันแล้วค่ะ น้ำมันข้างขวามือนี่นะจ๊ะเนาะน้ำมันอยู่นี่5.50จ้ะต่อแกลลอน ต่อแกลลอนหนึ่งเดี๋ยวก่อนจะไปอัดคลิป อยู่แถวแถวนี้แหละจ้ะให้เบิ่งคลื่นทะเลเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะน้ำมัน <laughs> อันนี้วิวทะเลอยู่ปั๊มน้ำมันเนาะจ้ะเนาะ สองข้างทางก็มีแต่ทะเลแหละจ้ะ ไปทางไหนก็สิพ้อแต่ทะเลจ้ะ แล้วก็ข้ามสะพานไปแค่นั้นเนาะจ้ะเนาะ ไปทางไหนก็สิพ้อแต่ทะเลแล้วจ้ะ สองข้างทางก็สิเป็นเห็นทะเลเบิดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ประมาณนี้ ทะเล เอา เขาเจ้าคือมีกล้อง สำหรับส่องกล้องบ่ เห็นไหมจ๊ะ เขาเจ้ามีกล้องไหม เห็นไหมจ๊ะ เขาเจ้ามีกล้องสำหรับให้ส่องกล้องบ่เนาะ ส่องกล้องได้บ่วะ อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นกล้องเนาะ เขาเจ้าน่าจะให้ส่องกล้องนี่นี่ ข้อยคิดว่า เดี๋ยวจ้ะ บรรยากาศทะเล ไปทางไหนก็พ้อแต่ทะเลแล้วจ้ะ เอาแฟนข้อยไปทางไหนแล้ว เติมน้ำมันแล้วเหรอ แฟนบอกให้กวนย่างไปทางสะพานพุ้น เราไปย่างไปถ่ายอยู่หั่น ข้อยเคยไปหั่นจักเทื่อเนาะ เป็นหม่องถ่ายรูป เป็นหม่องชมวิวหม่องหั่นน่ะ คลื่นทะเลแฮง น้ำขึ้นแล้วบุ พุ้นน่ะ ซัดดงดงดงอยู่พุ้น ข้อยบ่เคยได้ไปจักเทื่อ มาอยู่นี่ 11 ปี บ่เคยได้ไปจักเทื่อเนาะจ้ะเนาะ ทางใดก็พ้อแต่ทะเลเลยจ้ะ ทะเล โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราออกจากปั๊มน้ำมันมาแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นสะพานเนาะจ้ะเนาะ เขาเอิ้นอันเหนือกับใต้ซื่อเนาะจ้ะเนาะ ทิศใต้ทิศเหนือซื่อจ้ะ อยู่นี่ถนนสองฝั่ง นี่จ้ะ ข้ามสะพานไป สะพานสองฝั่งไปจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แต่ละข้าง อันนี้ก็ทะเล ไปทางพุ้นกับทะเลคือกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ หม่องหั้นเป็นจุดชมวิวจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ ถนนก็สองเลนคือกันเบิดคือเก่าจ้ะเนาะ ฝั่งทางขวามือเขาเจ้าเฮ็ดหม่องทางย่างออกกำลังกายยามมื้อเช้าซื่อจ้ะ จ้ะ ถนนสองเลนเหมือนเดิม อันนี้เฮาเข้าในเมืองแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้เฮาห่างจากในเมือง วันนี้เฮากำลังเข้าไปในเมืองกันนะจ๊ะ กำลังเข้าไปในเมือง ไปหาซื้อของ ไปหาซื้อแนวกิน <laughs> รถอ่านลุ่มหลายเนาะ รถลุ่มหลายจ้ะ อันนี้ ฝั่งทางซ้ายมือนี่จ้ะเขาขาย ชุดมูมูเนาะจ้ะชุดคนกอจ้ะ เมื่อกี้ไป เป็นร้านขายชุดมูมูเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ในเมืองก็ รถก็กำลังเริ่มติดแล้วเพราะว่าเด็กน้อยเลิกโรงเรียนเนาะจ้ะ จ้ะบ้านเมืองเขาก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ อันนี้ก็โรงงานปลาทูเนาะจ้ะเนาะโรงงานปลาทูฝั่งขวามือนี่โรงงานปลาทู ฝั่งทางขวามือก็สิเป็นร้านขาย อุปกรณ์ไม้อิฐหินปูนอิหยังมีซุอย่างเลยจ้ะ อันนี้ก็ขายรถขวามือหั้นขายรถนี่จ้ะ อิฐหินปูนเขาเจ้าก็ขาย จ้ะ อู้ควันดำ จ้ะ อันนี้โรงเรียนนะจ๊ะ ข้างขวามือนี่ก็เป็นโรงเรียนจ้ะโรงเรียนนะจ๊ะเนาะโรงเรียน โรงเรียนก็มีหลายโรงเรียนอยู่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ตึก ตึกอยู่นี่สูงสุดก็5ชั้นนะจ๊ะนี่ ขวามือเรานี่ก็5ชั้นนะเป็นตึกของรัฐบาลเนาะจ้ะ ตึกรัฐบาลยามเราต่ออิหยังก็เราก็มาเฮ็ดอยู่เนี่ย อันนี้เป็นโรงแรมจ้ะ ซ้ายมือเรานี่เป็นโรงแรม เป็นให้คนเช่าก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ซ้ายมือเรานี่สิเป็นโรงแรมจ้ะ โรงแรม โรงแรม ขวามือนี่เป็นร้านอุปกรณ์ไม้อีกเนาะจ้ะ นี่ล่ะก่อนมาซื้อขี้งัว ซื้ออิหยังอยู่นี่ อุปกรณ์ไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะ ถังน้ำนี่ล่ะจ้ะ ถังน้ำเขียวๆ ที่ว่าอยากได้จ้ะ อันนี้ยิมตัวนี้ อันนี้ยิมเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ อันสีเหลือง สีฟ้าๆ สีแหล่ๆ นะจ้ะ อันนี้อยู่ในเมืองแล้วจ้ะ ฮอดในเมืองแล้ว ไปโปรโมซานะเธอจ้ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวแฟนก่อนจอดซื้อของอะ บ่มีฮอดหม่องจอดอะจ้ะ เพิ่นสิเลี้ยวขวา เอ้า นี่เด้ หม่องนี้เด้ โอ้ย จอด โอเค เพิ่นสิจอด